มาดูสิ่งนี้กันสักนิดหนึ่งนอกจากเสียงชื่นชมยินดีนะคะ กับความแปลกใหม่เรื่องที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ ของน้องลิซ่าแห่ง blackpink ของเราค่ะ Girl Group อันดับที่ 1 ของโลกเรียกได้ว่าเดินเดี่ยวก็เฉิดฉายอย่างน่าภูมิใจแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยละค่ะ สิ่งที่ฮือฮาคือไม่มีใครคาดคิดว่าน้องลิซ่าจะปรากฏตัวณปูซาน International Film ครั้งที่ 30 นะคะ ล่าสุดน้องลิซ่าก็บินตรงค่ะจากเอมมี่ครั้งที่ 77 มาปรากฏตัวณเกาหลีใต้นะคะในอุตสาหกรรม K-POP ภาพยนตร์เกาหลีใต้ ซึ่งงานนี้สื่อเกาหลีใต้สื่อนานาชาติต่างก็ตีข่าวกันสนั่นหวั่นไหวค่ะ พาดหัวข่าวแทบทุกสำนัก เว็บเพจนิตยสารชื่อดังค่ะ มีอะไรที่น่าจับมองให้ดูทุกครั้งเลยนะคะ แม้แต่สำนักข่าวนักข่าวเกาหลีใต้ฝ่ายประชาสัมพันธ์ในงานค่ะ ยังไม่ทราบเลยว่าน้องลิซ่าจะมาเป็นแขกพิเศษนะคะ ในงานแห่งนี้บอกเลยว่าเป็นความลับสุดๆ น้องลิซ่ามาปรากฏตัวในครั้งนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ เจอผู้กำกับฮอลลีวูดหลายคนนะคะ แถมลิซ่าก็จะมีสารคดีที่กำลังจะฉายไปทั่วโลกอีกต่างหากค่ะ ก็มารอดูว่าน้องลิซ่าของเรานะคะ จะมีงานรับอะไรให้กับแฟนๆได้รอติดตามบ้างค่ะ ทั้งในฐานะศิลปินนักร้องแรปเปอร์ CEO นะคะ ก็เรียกได้ว่ามีหลายบทบาทหน้าที่เป็นอย่างมากเลยละค่ะ นอกจากลุคที่จะเฉิดฉายสื่อต่างประเทศต่างก็แย่งกันตีข่าวนะคะ จากเอมมี่ยังรายงานยังไม่จบเลยนะคะ งานใหม่มาอีกแล้ว สิ่งนี้ชาวเน็ตเกาหลีใต้ขอแหวกแนวกันบ้างค่ะ มีสีสันกันหน่อย ถ้ามีแต่เสียงชื่นชมเกาหลีใต้จะอกแตกตายซะก่อนค่ะ มาแบบแบกๆไม่พอใจไม่ขอชื่นชม ก็ถือว่ามีความคิดเห็นเชิงบวกแล้วก็เชิงลบประปนกันไปนะคะ สื่อเกาหลีใต้ได้รายงานลุคเดินพรมแดงของลิซ่า BLACKPINK สำหรับ 2025 ปูซาน Festival Film นะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงวิจารณ์อย่างหนัก ล้มเหลวหรือแฟชั่นลิซ่าขโมยซีนในงานปูซาน International Film Festival เมื่อเธอสวมใส่ชุดที่เรียกเสียงฮือฮาบนโลกออนไลน์ในทันที ลุคนี้ได้รับคำชมจากบางคนและดูกล้าหาญและความมีเสน่ห์ซึ่งก็ดึงดูดความสนใจกับภาพลักษณ์ที่ดูสะดุดตา และออร่าที่มั่นใจของลิซ่าได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามมีชาวเน็ตบางส่วนไม่เห็นด้วย กับการจัดแต่งทรงผม เนื่องจากชุดดังกล่าวค่อนข้างที่จะไม่ธรรมดา และแม้จะสวยงามแต่ลายดอกไม้นั้นก็เน้นให้เห็นถึงหน้าอกของเธอ ชาวเน็ตหลายคนก็อ้างว่า แม้แต่จะดูน่ารักแต่ลุคนี้ก็คือมันเกินไปสำหรับในที่สาธารณะ ผ่าน The Cool Net นะคะ ชุมชนออนไลน์ค่ะ ก็ตั้งหัวข้อแป๊บเดียวนะคะ ยอดคนมาแสดงความคิดเห็นกว่า 500 คอมเมนต์ด้วยกันค่ะ บางส่วนก็ได้ react บอกว่ามันแย่มากเลยนะ การแต่งกายนี่คือหยาบคายมาก อ๋อ นึกว่าจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นซะอีก ขอบคุณพระเจ้า ฮ่าฮ่า มันแย่มากเลย เพราะมันดึงดูดความสนใจในส่วนนั้นเกินไป ลิซ่าสวยจังเลย มันสวยนะ มันดูแปลกๆไปสำหรับฉัน ฮะ มีอะไรหรอ รู้สึกว่ามันเหมือนเดิม เสื้อผ้าแปลกๆ ชุดนี้แปลกเหมือนกัน เซอร์ไพรส์มากเลยลิซ่าสวยมาก ฉันว่าช่วงอกมันดูแปลกไปหน่อย ช่วงหน้าอกมันดูแคบแล้วก็คับไปหน่อย เธอเป็นสาวสุดฮอตจริงๆ มันเจ๋งดีที่ได้มีความรู้สึกว่าเธอเหมือนคนดังต่างประเทศ ทำไมส่วนหน้าอกมันเป็นแบบนั้นล่ะ โอ้ มันแปลกดี สวยดีนะ มันเจ๋งดีที่ได้รู้สึกว่าเธอเหมือนดาราฮอลลีวูด ฉันก็คิดเหมือนกันเลยลิซ่าสวยที่สุด ลิซ่าคือตุ๊กตาบาร์บี้ ฉันเห็นครั้งแรกเสื้อผ้าของเธอมันดูหนักไปหน่อย แต่พอดูด้านบนดูอีกทีมันก็สวยดีนะ น่ารักจังเลยลิซ่า ฉันคิดว่ามันเหมาะกับลิซ่านะ เสื้อผ้าดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ไม่นะ ตอนนี้ฉันมองดูออกแล้วลิซ่าเหมือนกับนางแบบมากกว่านักแสดงคนอื่นๆ ในลุคบรรดาชุดลิซ่าคือสวยที่สุด และเธอก็ยัง perfect อีกด้วย อะไรเนี่ย โอ้พระเจ้า ชุดกับทรงผมไม่เข้ากันเลย สวยน่ารักจังมีอะไรแปลกใหม่หรอ อะไรเนี่ย โอ้พระเจ้า สวยและสง่างามมาก ชุดนี้ดูแย่มาก จริงๆ มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ น่ารักดีค่ะ ชุดแปลกไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แปลกมาก ส่วนตัวคิดว่าสวยดีนะคะ ทรงผมดูเรียบไปหน่อย นั่นเป็นชุดที่ไม่ซ้ำใครเลยจริงๆ มันเป็นเอกลักษณ์จริงๆ แหละ เหมาะกับลิซ่าสวยดีนะ นั่นกระโปรงทับคอเซ็ต bodysuit อยู่หรอ โครงสร้างของชุดนั้นน่าทึ่งมากจริงๆเลยนะ ลิซ่าดูสวยมากๆ เล็งที่หน้าอกหรอ เดรสหรอ ไม่ได้โป๊อะไรเลย แต่มันเหมือนภาพลวงตามากกว่า เสื้อผ้าดูแปลกๆไปนะ ตกใจมากที่ได้ยินว่าลิซ่าไม่สูงถึง 170 เซนติเมตร แต่เธอดูสูงมากๆเลยนะ เสื้อผ้าของเธอซับซ้อนแต่ก็ดูสวยดี แปลกๆ ลิซ่าดูเหมือนเธอจะทำได้ดี ถ้าไม่ติดตรงหน้าอกชุดนี้คงสวยน่าดู โอ้พระเจ้า ลิซ่าแปลกตาในเวลาเดียวกัน เสื้อผ้าดูแปลกๆไปนะ แต่รูปร่างของลิซ่านี่คือโดดเด่นสุดๆเลย รูปร่างของลิซ่าน่าทึ่งมากๆ ทำไมเสื้อผ้าของคุณถึงเป็นแบบนั้น แต่ไม่คิดว่าจะโอเคไหม คอมเมนต์ถึงลิซ่าทำไมมีแต่แย่ๆจังเลยนะ กลายเป็นคนที่โดนวิจารณ์หนักไปเลย เสื้อผ้าก็ดูแปลกดี ลิซ่าก็ดูแปลกด้วย ชุดนี้มันไม่ง่ายเลยนะ แต่ลิซ่าใส่ออกมา detail กระโปรงดูสวยมากๆ อากาศร้อนอบอ้าวตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่การแต่งตัวนี่คือมันไม่ง่ายเลยนะ และฉันเห็นครั้งแรกเสื้อผ้าของลิซ่าดูหนักไปนิดนึง แต่พอดูด้านบนอีกทีก็สวยดีนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่แค่บางส่วนเท่านั้นค่ะทุกคนมีคอมเมนต์ประมาณ 500 คอมเมนต์ด้วยกันค่ะ ก็มีทั้งความคิดเห็นเชิงบวกชื่นชมอวยชม และความคิดเห็นที่ไม่ดีนะคะ เชิงลบปสดก็วิจารณ์กันสนุกปากอยู่พอสมควรค่ะ ทุกๆคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง React แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ